โอเคฮะก็ขอกราบสวัสดีทุกทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน ที่มีชื่อว่าแม็กกี้วิสายวันนี้ผมก็จะมาสอนหาของใหม่ ซึ่งผมก็ สร้างรหัสขึ้นมาเล่นๆเพื่อสอนหานะฮะ เพราะรหัสหลักนี้ผมหาได้แล้ว แต่คนจะจะดูไม่ออก โอเค วิธีการแรกนะ เก็บแล้วก็เดินไปที่ต้นไม้ตรงนั้นครับ ตรงที่มันอยู่ใกล้ๆต้นใหญ่อะที่มันมีรังผึ้ง ตกตรงนั้นแหละ โอเคครับไปเลยตรงนั้นเลย มันก็จะมีผึ้งนอนหลับอยู่ในนี้ก็ หยิบผึ้งมาแล้วก็เอาไปผสมกับยาเลย ตัวร้อนมันโหดร้ายจริงๆ เอาผึ้งที่นอนหลับอยู่ แล้วก็ได้ยาจะเป็นผึ้งเราก็จะกลายเป็นผึ้ง ผึ้งหัวเบคอนนู ปรับเผาอะฮะ แต่มันก็โทรศัพท์ผมไม่รับภาพจริงเลย นะแล้วก็บินไปที่ต้นไม้ต้นใหญ่นะครับ โอเคแล้วก็บินไปเลย ไม่ต้องแอดเพื่อนชื่อนี้มันนะ เพื่อนทุกคนแต่แอดผม อย่าแอดเพื่อนผมก็แอดมาเลย ที่เจียมเสร็จนะโอเคครับคุณเราเข้ามาตรงต้นไม้ต้นใหญ่นะมันจะมีรูให้เข้า ครับแล้วก็มาเจอกับนี่แล้วก็เข้าไปแล้วก็เจอกับราชินีผึ้งอยู่นี่แต่ถ้าคุณไม่กันผึ้งคือคุณเข้ามา ใช้ยาอะไรก็ได้เลยตัวเล็กหรือ หรือไฟบั๊กทำให้ตัวเล็กคุณก็จะโดนผึ้งบนนี้ค่ะ ก็คุยกับนี่ เข้าไปเราไปหาดอกไม้พวกนี้ ตามนี้แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้โอเค โอเค เอาทางออกตรงไหนวะเนี่ย เรียกที่ที่ง่ายๆเลยแต่แถวนี้นะครับนี่ ดอกขาวเนี่ย ดอกขาว เนี่ยเพื่อดอกขาวแล้วก็ รอจนกว่ามันจะมีอะไรออกมานั่นแหละนี่ พอนี้ออกมาแล้วก็แล้วก็กลับไปที่ เหมือนเดิมครับ ครับเข้าไปเหมือนเดิม โอเคเราจะกลับไปขึ้นเดิมแล้วเราก็ขึ้นไปเลย แล้วก็หารูปภาพที่เราเอานั้นมาแล้วก็หารูปภาพที่ที่เราไปเอาเกสรมาแล้วก็เข้าไปเลย จนกว่าข้างหลังนั้นตรงกลางตรงมันจะเป็นสีเหลืองจนกว่ามันจะมีน้ำผึ้งขึ้นมา มันไม่ขึ้นมาแล้วหาได้เลยครับ ต่อไปเลยมันต่อไปข้างอันข้างๆกันเลย เขาทำยาวิ่งเร็วบินเร็วก่อนนะฮะจริงมันวิ่งเร็วกับบินเร็วได้ด้วยนะ ใช่มันจะได้มันจะได้บินเร็ว นะสัก สองสามอัน เอาห้าอันดีกว่า หลังที่เราได้ครบแล้วเราก็ทำการ อุปสมยาเฉยแล้วก็ทำการใบบัวก็อยู่ตรงนี้แล้วก็บินไปที่ใบบัวจนกว่ามันจะมีน้ำออกมาเหมือนกันนี่ ถ้าเราวิธีการเช็คนะคือถ้ามีแสงออกมาตรงคอตรงหัวนี้แหละก็แปลว่าคุณได้เกสรมันมาแล้ว แล้วก็กลับไปเลย เราจะมาถึงแล้วก็ เอาไปใส่ตรงรูปภาพทุกคนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เราจะการนี่จะมาโอเค เราก็เอาขโมยแล้วกัน ดอกแดงดอกไม้ลาวา มันนี่ก็น่าจะง่ายเพราะว่ามัน คล้ายๆกับดอกไม้นั่นแหละ ฮะ เราทำภารกิจกับแม่มดนะที่เอาขวดน้ำแล้วก็ทำภารกิจเสร็จละ เป็นดอกมันเป็นดอกไม้นี่แหละนี่ ก่อนก่อนให้ทำจะออกมา แล้วก็แล้วมันจะออกมานี่ออกมาแล้ว กลับไปที่เดิม กลับไปที่เดิมเลยแล้วก็ โอ้ กลับไปที่เดิมเลยครับ เบคอนนูโอเค กลับไปที่เดิมครับเข้าไปแล้วก็ขึ้นไป นึกพอพอขึ้นมาแล้วแล้วก็ทำการเข้าไปในนี้ นี่เข้าไปเข้าไปเข้าไป โอเค นี่ดอกสีเหลือง นี่ บางทีหลายๆคนก็หาไม่เจอนะฮะ ก็ ก็อยู่ตรงนี้ไง ปฏิบัติพ่อมดครับ ตรงไหนวะ ตอนตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้น ปฏิบัติพ่อมดก่อนนี่ มันอยู่มันอยู่บนหลังคาบ้านเลย มันอ่ามันได้มาแล้ว กลับไปคืนเลย โอ้โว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 ้ ครับ ทีแล้วก็เอาไปใส่นี่เลยครับ โอเค ใบดอกอันนี้ อ๋อ มันไปที่ทะเลทรายครับแต่ว่าไปออกดอกอะไรง่ายๆโอเคครับคุณไปที่ทะเลทราย กระตุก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  ตุกกระตุก กระตุกมากไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นไหมทุกคนไม่รู้ว่าผมไม่รู้นะว่าทุกคนเห็นมันกระตุกไหม แต่บินไปที่ ที่ต้นกระบองเพชรต้นนี้ก็จะมีนี่ หน่อยอยู่ติดอยู่ตรงกระบองเพชรเลยสองอัน ตรงนี้กับตรงนั้นเนี่ยก็รอแล้วก็ ต้องกลับไปคุยกับแม่มด ก็ไม่ไม่ได้ก็เอาไปใส่ตรงนี้ไม่ใช่คุยกับแม่มด ส่วนคนนี้ก็ก็จะอะไรนี่ครบแล้วก็ทำการ คุยกับราชินีผึ้ง เขาจะให้อันนี้เรามา นี่ ฮะเป็นไงนะ และนี่คือเวลาเรา ที่ไม่ได้เป็นผึ้ง นี่คือเวลาที่เราไม่ได้เป็นผึ้งไอ้พวกผึ้งก็จะบินมาฆ่าพวกเราตาย อย่างงี้อ้า โอ้ อ้า ทำไมเลย ก็ไปเอาก่อน ทำไม เห็นนะ แล้วก็ไปเอาเลย ต้องเป็นผึ้งก่อนนะฮะอย่างแรก ถ้าคุณไม่เป็นผึ้ง เราจะไปทำอะไรกันอะไรกัน ชีนาชีดาลึกเวลบอลดาดานังเวลบอล นี่ก็ไปเอารังผึ้งใหม่ครั้งครับ ฮะ ขโมยต้นไม้จริงๆมันไม่มันไม่มีอะไรมันมีแต่ใบไม้นะ ฮะแต่ก่อนนะมันไม่มีอะไรเลยนะ เอาอยู่ตรงนี้ เอาไปวางก่อนเลย ขึ้นมาก็มันผสมอะไรได้บ้าง ผสมธรรมดา เราเอาผสมธรรมดาก่อน ไม่เป็นน้ำผึ้งอ่ะ ไม่ได้อยากจะซื้อนั้น เอา อ๋อตัวเราจะกลายเป็น มันมันมันเพิ่งเทใส่น่ะ ก็เนินเนินหน่อย ไหว ไหว ไหวเป็นเธอไหว ขณะเอาเพิ่มกับสมอง มันบอกว่า บี หัวกลายเป็นผึ้ง อันนี้ผสมกับแซนด์วิชเน่า ไม่ได้อะไร น้ำผึ้งผสมกับ นี้ หาให้เป็นยาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็กินเข้าไปเลย ทำไมแสงมันสว่างขึ้น อู้หน้าจอมันยืดวิ่งเร็วขึ้นไหมกับ ใน Minecraft คือตัวมันหนักใช่ไหมขึ้นไม่ไหวนะ ซึ่งอัปเดตก็มีแค่นี้แล้ว เอาเดา ตุ๊ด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  โอเคนะก็มีแค่นี้เลยครับ สำหรับของใหม่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ไม่ต้องกดแชร์หรอก โอเคแล้วก็ลากันวันนี้ครับบ๊ายบาย